สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพฮักทุกๆท่านเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยฝั่งไทยเด้อโอ๊ยเว้ากะลิ้นพันกันเนาะจั่งใดก็ขอโทษขออภัยมื้อนี้กะมาพบกับช่อง Tai Sao Lao คือเก่ามื้อนี้กินมะม่วงพ่อแม่พี่น้องข้าวเหนียวมะม่วงคือสิแม่นข้าวเหนียวมะม่วงเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะมาในรูปแบบเกาผมเนาะเพราะว่าอากาศมันร้อนซะเหลือเกินบ่ไหวต้องมากินข้าวเหนียวมะม่วงเย็นๆเฮ็ดเองกับมือรังสรรค์เองกับมือเนาะเบิ่งหน้าตา <laughs> หน้าตาข้าวเหนียวมะม่วงกับหน้าตาคนเป็นคนละสีเลยฮ้อนๆมากินนำกันเลยเนาะข้าสิลงมือเลยเด้ข้าวเหนียวมะม่วงของมักเด้ถ้าเป็นของหวานนี่มักหลายเราจะกินมะม่วงก่อนเนาะข้าวเหนียวเอาไว้นำหลังหวานแฮงว่ะหวานหลายหลายแซ่บหลายโอ๊ยน้ำตาสิไหลแซ่บถ้าอยู่บ้านช่วงนี้ก็กินมะม่วงซอมะม่วงอันนี้แหละมะม่วงซอมะม่วงหยังมะม่วงแก้มแดงเนาะตามมาด้วยข้าวเหนียวก็ยัดโบกเนาะอยู่บ้านแซ่บอันนี้ก็กินข้าวเหนียวมะม่วงเพิ่งกินครั้งแรกได้ข้าวเหนียวมะม่วงเพราะว่าบ่เคยกินเนาะกินแต่ข้าวเหนียวยัดโบกแล้วก็กินกับมะม่วงบ่เคยกินข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงก็เพิ่นจะเอาข้าวเหนียวไปมูนใส่กับกะทิเนาะแล้วก็น้ำตาลถ้าข้าวเหนียวมะม่วงคือจกข้าวเหนียวมาแล้วก็จัดเลยเนาะอุ้ยกินมะม่วงแล้วก็พันเหลืองไปเลยเนาะแซ่บมะม่วงเย็นๆหากันเลิกงานพ่อแม่พี่น้องเจ้านายเพิ่นเบิ่งโทรทัศน์ขำกันว่าซั่นเรื่องของเพิ่นเนาะเราก็กินมีหน้าที่กินกินไปตักมะม่วงบ่ขึ้นแซ่บเด้อพี่น้องหวานหวานมะม่วงก็ดิคือกินหลายแท้ผัดว่า <laughs> กินแซ่บอิ่มเนาะมาได้กินนำกันว้าวหวานหวานเย็นๆเหมาะกับบรรยากาศแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมฉันอยู่ในห้องแอร์ตอนเนี้ยมันเย็นและก็หวานแฮง มาผักเอาสิรวมๆเนี่ยเนาะ ข้างนอกคำกันมาสั่น เหือ อืมอืมเหี้ย เสียดายหล่นใส่จานไปเนาะ จับ ยังบ่เคยกินจักเทื่อติไอศครีมมะม่วงมีบ่ <laughs> เว้าซื่อๆได้เนี่ยไอศครีมมะม่วง อืม สิกินหลายๆไปสิค่ะคือกินหมกม่วงซื่อก็บ่ต้องกินข้าวเนาะ กินมะม่วงกับข้าวเหนียวแล้วก็ บ่ได้กินข้าวแลง อืม แซ่บคัก เห็นไผก็กินแต่ม่วงยัดหมูยัดหมูแต่ยาก อันนี้ก็กินข้าวเหนียวมะม่วงอยู่จักบาท แซ่บสุดๆ มักม่วงหยังเกาะ เขาเจ้าเอิ้นม่วงหยังน้อ น้ำหอมบ่ หวานคักเลย หวานทะลุจอ เหงื่อแตก เป็นคนเหงื่อหลาย อนาคตนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นเป็นโอ่งแน่นอน สิหมดแล้วกินเก่งขนาด กินผู้เดียวก็แซ่บบ่พ่อแม่พี่น้องทำมาแซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบใจทุกการติดตามรับชมไปกันเด้อบ๊ายบาย